สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำเซิ้งบั้งไฟ แบบ ฉบับที่ มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาจากเดิม นะครับนิดนึง นะครับผมแบ่ง เป็นประมาณ น่าจะสัก เป็นสักสี่ สี่ อี พี ถึงไหมแต่ผมขออนุญาตดูนะ อ่ะน่าจะประมาณนั้นประมาณสักสี่ อี พี นะครับ อาจจะ เดี๋ยววันนี้ลอง อี พี แรกก่อนนะครับมันก็จะเล่นคล้ายๆกับ อี พี เดิมครับที่ที่ผมเคยสอนไปแหละครับแต่อาจจะมีการเพิ่มนะครับเข้ามา ลูกเล่นเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เป็นทางสองสายนะครับเช่นเดิมครับตั้งสายเป็นทีมีทีมี นะครับ เราเริ่มเลยนะครับ มีซอนมีซอนมีซอนมี มีโดเลโดเลโดเล มีซอนมีซอนมีซอนมี มีโดเลโดเลโดเล บรรทัดที่สองนะครับทีที ลาทีลาทีลาทีซอนลา อันนี้สองรอบนะครับทีลาทีลาทีลาทีซอนลา บรรทัดที่สามครับ ทีลาทีมีซอนลาทีลาที ทีลาทีมีซอนลาทีลาที บรรทัดที่สี่ครับที ลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน บรรทัดที่ห้าซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน ซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน บรรทัดที่หกครับ มีทีทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน บรรทัดที่เจ็ดนะครับ เลทีซอนลาซอนลาเลลาเลลาที นะครับแล้วก็ต่อเลยเลซอน ซอนทีมีซอนลาซอนลาที นะครับ บรรทัดที่เจ็ดอีกทีนะครับเลที เลทีเลครับเลที ซอนลาซอน ลาเล ลาเลลาที แล้วก็ต่อเลยนะครับ เลซอนซอนที มีซอนลาซอนลาที ถ้าไวก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เลทีซอนลาซอนลาเลลาเลลาทีเลซอนซอนทีมีซอนลาซอนลาที ต่อไปนะครับ บรรทัดที่ แปดนะครับ เมซอนลาเลลาเลลาเลลาทีลาซอนเมซอนลาเลลาเลลาเลลาทีลาซอน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ บรรทัดที่เก้า ทีทีมีซอนทีลาทีลาที ทีทีมีซอนทีลาทีลาที นะครับ อันนี้ผมเอาไว้เพียงแค่เก้านะครับ เก้าบรรทัดนะครับ เดี๋ยวจะ เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบ เก้าบรรทัดให้ฟังนะครับ มีซอนมีซอนมีซอนมี มีโดเรโดเรโดเร มีซอนมีซอนมีซอนมี มีโดเรโดเรโดเร ทีลาทีลาทีลาทีซอนลาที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 ซอนลา ทีลาทีมีซอนลาทีลาที ทีลาทีมีซอนลาทีลาที ที ลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน ซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน มีที ลาทีซอนทีลาซอนมีซอนมีทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน เลทีซอนลาซอนลาเลลาเลลาทีเลซอนซอนทีมีซอนลาซอนลาที มีซอนลาเลลาเลลาเลลาทีลาซอนทีทีมีซอนทีลาทีลาทีนะครับ เอาอีกรอบนะครับ มี มีซอนมีซอนมีซอนมี มีโดเรโดเรโดเรหรือจะเล่นแบบเลซอนเล ซอนเลซอนเล เลโดเลโดเลโดเล ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับว่าจะชอบแบบไหนสำเนียงคือกันนะครับเลซอนเลซอนเลซอนเล เลซอนเลโดเลโดเล ทีลาทีลาทีลาทีซอนลา ทีลาทีลาทีลาทีซอนลา ทีลาทีมีซอนลาทีลาที ทีลาทีมีซอนลาทีลาที ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน ซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน ซอนทีซอนลาซอนทีลาซอนซอน ทีลาทีซอนทีลาซอนมีซอน เลซอนซอนลาซอนลาทีลาเลลาทีเลซอนซอนทีมีซอนลาซอนลาทีซอนลาเทลาเทลาเทลาทีลาซอนทีทีมีซอนทีลาทีลาซีซอน ทีซอนลาลาเตมีเตมีอ่านะครับประมาณนี้นะครับก็ประมาณเก้าบรรทัดนะครับเพื่อนๆก็ลองฝึกนะครับฟังซ้ำไปซ้ำมาผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับลายพวกนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเวลามาจับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ มีพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ก็ มีความตั้งใจที่จะ อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับ